สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเฮามาเบิงสวนบักแตงเป็นสวนของน้องโต่งจ้ะ ที่เคยลงคลิปให้พี่น้องเฮาเบิง มื้อนี้เพิ่นมาเก็บผลผลิตอยู่สวนก็เลยถือโอกาสนำเพิ่นมาเบิงเนาะพี่น้องเนาะ ว่าวิธีเฮ็ดจังใดสภาพพื้นดินเป็นจังใด จังปลูกแตงได้ดกแท้เดี๋ยวไปหาเจ้าของสวนกันจ้ะ น้องโต่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้ะพื้นที่เท่าใดก็ลูกนี่
ประมาณ2 ไร่นี่ครับที่
2 ไร่เนาะ
แม่
เป็นพันธุ์แตงล้าน
แม่น
ซื้อพันธุ์มันจังไดมันคือดกดีแท้
ซุปเปอร์โนวาครับ
ซุปเปอร์โนวา
แม่น
ใส่เมล็ดพันธุ์เบิดหลายบ่นี่2 ไร่นี่
มันประมาณ2 ป๋องครึ่งมั้งครับที่นี่
2 ป๋องครึ่ง
แม่น
ป๋องละจักบาท
ป๋องละ650บ่ครับป๋องหนึ่ง
650ประมาณนี้เนาะ
แม่น
บาทนี้ ค่าเมล็ดพันธุ์ก็1,000 กว่าบาท
แม่นครับ
1,000 กว่าบาท
ประมาณ
อันนี้ เฮาสิหยอดในมันลงนี่เลยบ่หรือเฮาเพาะทางนอกก่อน
หยอดนี่เลยครับนี่เพราะว่ามันจะมีนี่ครับสายน้ำหยดที่ผมมา
โอ
เนี่ยครั้บเราไถ โรยฝุ่นไปในดินใต้ในดินนะครับเราก็ไถกลบขึ้นเป็นแปลง แล้วเราก็คลึงสายนี่นะครับแล้วก็คลุมผ้าเราก็หยอดในใส่นี่เลย แม่นครับใส่หลุมละสองในครับ
หลุมละ2 ในเนาะ
แม่น
ระยะห่างประมาณ
ตัวนี้มัน
30 เซนบ่ลูกนี่
40 เซนครับ
40 เซนเนาะ
แม่น ว่าคันใส่หลายกว่านี้มันก็
โอ้
แย่งอาหารกันกินนะครับมันก็จะบ่งามปานใด
ต้องประมาณนี้เนาะ
แม่น
40 เซนแล้วก็หลุมละ2 มันเกิดทุกต้นบ่ทุกหลุมบ่
แม่น ก็
พันธุ์บักแตงพันธุ์นี่
มันก็ เกิดอันนี้อยู่ครับเกิดไข้อยู่
เกิดดีอยู่เนาะ
แม่นคันพวก ศัตรูมันก็พวกหนูพวก แมงมุกกือจั่งซี้นะครับบ่กินแต่ว่ายามหยอดเราก็มียาสมในขี้หมูที่เราเอากลบนะครับ ว่าต้องสมยา ทีโอดานบ่เพิ่นว่า
ยาที่โอดาน
แม่น แม่นครับคันบ่สมเพิ่นก็สิมาแบบ
กัน
มาแกะกินเม็ดพันธุ์เรานะครับก็กำลังอันนี้ก็มี
นี่เฮาเก็บได้จักรอบแล้วนี่
ตัวนี้มันบ่แม่นรอบที่ห้าแล้วบ่ครับ
รอบที่5 เนาะ
แม่น
เฮาสิได้เก็บไปโดนปานใดสำหรับบักแตงนี่จ้ะ
คัน ฝนบ่เร่งบ่อันนี้แหน่ก็ตามสภาพอากาศนะครับกับการดูแลเราคัน ดีดีแหน่ก็เป็น10กว่าเที่ยวนะครับ12 13
12 13 เที่ยว
แม่นครับ
คือเก็บผลผลิตมือเว้นมือแม่นบ่
แม่นมื้อเว้นมื้อครับ
ต้องรอให้เพิ่นใหญ่แต่ว่าก็ถือว่าใหญ่ไว้เลยเนาะ
แม่นครับเป็นจั่งซี้ก็
มือเว้นมือนี่
ประมาณ อาทิตย์หนึ่งหรือ พอเราเก็บหน่วยใหญ่ออกปึ๊บหน่วยน้อยมันก็สิแบบเขาได้กินเต็มที่นะครับเขาก็จะใหญ่ไว
โอ้ ได้อาหารเต็มที่
แม่น
พันธุ์นี่ ดกดีขนาดเนาะ
แม่นครับ
เป็นนำพันธุ์บ่หึ
ก็เกี่ยวคือกันครับเป็นน้ำพันธุ์
เกี่ยวกันบ่
หน่วยมันก็สิเขียวดีนะครับ พันธุ์นี้ ว่าพันธุ์
โอ้
จะมาว่าท่าน
พ่อเพิ่นเก็บอยู่ทางพุ่น บ่
ข้องละ4 สอบนะครับ
ข้องละ4 สอบข้องนี่แถวประมาณจักเมตรเนาะนี่
นี่ ตัวนี้จังหวะเด้อครับ
50 เมตรเนาะ
แม่น
ประมาณนั้นล่ะ
คิดว่า
ข้องละ4 สอบโอ้ย ก็สิเก็บฝั่งนี่เนาะ
แม่นครับเพราะเขาก็จ้างเก็บฝั่งหนึ่งเห็นบ่ครับเพราะว่าผมถางใบฝั่งนี้ออกเพราะว่าให้เฮาแนมเห็น ไอ้หน่วยมันง่ายนะครับคันบ่ถางมันก็จะเป็นคือจั่งซี้นะครับ
โอ้ บ่
แม่นเพราะฝั่งนี้ผมบ่ได้ถางผมถางฝั่งหนึ่ง
โอ้เพื่อการเก็บง่ายขึ้นเนาะเฮาสิบ่ได้ย่างเก็บฝั่งนี่เฮาสิเก็บเทื่อละฝั่งฝั่งนี่เป็นแถวไปพี่น้อง
แม่น แม่น แล้วก็ แม่น หน่วยมันก็จะ ได้อากาศเต็มที่นะครับมันก็จะบ่ห่วงแบบ เขาจะบ่สลัดหน่วยเขานะครับ
โอ
คันแม่นห้นาโพดเขาก็จะสลัดหน่วยจั่งซี้นะ
คือว่าใบหนานั่นบ่แม่นบ่
แม่นครับ
โอ้ เทคนิคการเฮ็ดแตงก็ต้องคือต้องแต่งใบให้นำ
แม่นครับ
สำคัญ โอ้
เพราะคันบ่แต่งใบเพิ่นมันแต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าเครือบ่หนาดอกครับส่ำก็พอดี แต่ว่าคันถ้าเกิดว่ามันหนาแรงนะครับ
จ้ะ
มันหนาแรงเราก็แต่งออกนำ
โอ
นะครับ
้
กระถางขึ้นมาจากพื้นก็ประมาณนี้ก็ได้ครับประมาณครึ่งหนึ่งหรือเพียงเข่าเราเพียงต้นขาเรานี่ครับ ว่าคันสิถางขึ้นสูงแรงโพดบาดนี้ มันสิบ่มีแบบ เขาไปเลี้ยงหน่วยเขานะครับเพราะว่าเขาสังเคราะห์กินอันนี้ทางใบบาด
โอ้
พวกสังเคราะห์แสงแดดจั่งซี้นะครับ ถ้าถางออกแรงเขาก็บ่ใหญ่คือกัน
จ้ะ บาดนี้ระหว่างแถวนี่เด้ลูกจักเมตรเมตรอยู่บ่
ตัวนี้เมตร50ครับ
เมตร50
ประมาณเมตร50เพราะคันเฮ็ดถี่เกินไปก็อาศัยยามเจ้าของย่างเก็บนะครับมันก็ยาก
บาดนี้
ผู้ลางคนเพิ่นก็เฮ็ดเมตร20ก็มีครับ
เมตร20ก็มี
แม่นแต่ว่ามันก็จะแคบยามเราย่างเก็บนะครับมันก็จะยาก้
โอ ยามยากเก็บก็สิยาก
ตัวนี้เก็บไว้มื้อ ก่อนนะครับนี่ซุมนี้ก็เก็บบ่ทันสุด
โอ้ยหล่น
ครับ
หน่วยบักแตงเกือบซ้ำแขนเด้อพี่น้องเอ้ย พี่ ตำเผ็ดๆเนาะสดบาดนี้
แม่นเลย
เห็นหมู่เพิ่นกินโซ่ตำบักแตงตำอันนี้โอ้ยเป็นตาแซ่บแฮง อันจั่งซี้นี่มื้อฮื้อแม่นบ่ได้เก็บนี่
แม่นครับมื้อฮื้อเพราะว่ามื้อหนึ่งนี่กับคืนหนึ่งเขาก็จะรุ่นพี่เลยนะครับ
หน่วยก็งามตรงดีเนาะ
แม่น
บ่มีงอมีหยังเลยพี่น้องเอ้ย
เพราะว่านี่ครับรุ่นนี้ก็ คันเราเอาไว้ฮอดมื้อพู้นปึ๊บมันก็จะใหญ่เกินนะครับแบบท้องต้ลาดเขาก็
โอ
แบบมันเขาบ่ค่อยนิยม ราคามันก็จะลดลงนะครับ
บ่ คือ แสดงว่าเพิ่นคัดใส่นำ
แม่นครับ มีแตง 5แตง6นี่คือใช้ตลาดแบบต้องการนะครับแตงงามเขาเอิ้น
จ้ะ หมายถึงจั่งใดลูกแตง5แตง6
ก็รุ่นนี้นะครับ นี่รุ่นนี้จะเป็นแตง5แตง6คือ เขาเลี้ยงใส่ถุงอะนะครับเพราะว่าคันรุ่นใหญ่กว่านี้บาดนี้ มันจะเลี้ยงได้4หน่วยจั่งซี้นะครับ ราคาก็จะตกลงมา
บ่
แม่น
อันนี้คือใส่มาตรฐานเลยแม่นบ่
แม่นครับ ตัวนี้ใส่มาตรฐาน
ใส่มาตรฐานเลยพี่น้อง กิโลละ10 บาทเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่นครับ
ราคาก็ถือว่าใส่ได้ สะออนสวนน้องพี่น้องงามแฮงจ้ะ
เด้อครับช่วงนี้ก็บ่ทันได้เก็บก็กำลัง มากเลยครับ ข้างในนี่เลยครับ
โอ้ยเป็นต้นเป็นเต็นอยู่
ขนาด เก็บไว้หามีด
ตัดไปหามีดแล้วเนาะ
แม่นครับพี่ครับอยู่นี่ก็ยังเต็มให้เรา ผมเด็ด
ชื่อพันธุ์จั่งใดก็ลูก
ซุปเปอร์โนวา
ซุปเปอร์โนวาเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากปลูกกะแนะนำเป็นพันธุ์นี้เนาะ
แม่น
มันสิดกดีจ้ะพี่น้อง
ว่าจะเฮ็ดง่ายพร้อมนะครับ
เป็นที่นาหรือที่ไร่โดยเฉพาะ
แต่ก่อนเป็นที่นาครับ
บ่
แล้วก็เบิกเป็นสวน
โอ้
สวนไม้ยืนต้นนะครับ
จ้ะ
เฮ็ดได้5-6 ปีบ่ครับบัดปีนี้มันแล้งก็เลยได้ตัด
โอ้
แม่นครับ อันนี้ตอมันยังอยู่นะ <laughs> กำลังตัดออกเฮ็ดอันนี้
ต้นบักแซวแม่นบ่
แม่นครับ ตะกี้เป็นป่าบักแซวเบิดเลย
ตะกี้เป็นป่าบักแซวเปลี่ยนมาเป็นปลูกบักแตง
แม่น
เออ
แล้วปรับพื้นที่มันก็ยังบ่ทันดีปานใดเพราะว่ามันค่าหากค่าอันนี้บักแซวนะครับ
จ้ะ รายได้ก็ถือว่าโอเคเนาะ
แม่นครับพออยู่ได้
จ้ะ พออยู่ได้พอได้ใช้แล้วพี่น้องอยู่บ้านเฮาดีกว่า รอผลผลิตได้เฮ็ดไร่มันนำบ่
บ่ครับให้มัน
เฮ็ดแต่สวนเนาะ
แม่น เพราะว่าก็ลงสวนก็คือข้างหน้านั่นก็ แบบเบิดรอบนี้ก็ ย้ายที่ไปเรื่อยนะครับแบบเฮ็ดซับกันหลายๆรุ่น
โอ้
เพราะ
ตัวนั้นคือพักดินไว้ก่อนแม่นบ่
แม่นครับ รอบก่อนก็ลงเต็มข้างบนนะครับ ก็ได้รอบละตัน2ตันคือกันนะครับเก็บแต่ละงวด
โอ้รอบละตัน2ตัน ตันหนึ่งได้หลายปานใดล่ะลูก
ตันหนึ่งก็100ถุงนะครับ ตันหนึ่ง
100ถุง
แม่น
100ถุงถุงละ100บ่
ช่วงนั้นมันได้120อยู่ครับรอบก่อน
120
แม่น เบ็ดเสร็จเนี่ยมันก็ได้12 13ตันนะครับ
12 13ตัน
แม่น
ปาด
แต่ช่วงนี้นี่ก็ราคาก็ขยับลงแน่นะครับ มันในท้องตลาดมันบ่แน่นอน
แม่นมันบ่แน่นอนเด้อพี่น้องของทุกอย่างเนาะ
แม่น
มันราคามันบ่ตายโตก็เสี่ยงดวงคือว่าล่ะการเฮ็ดสวน
ก็เสี่ยงดวงฝีมือนำแน่
ถ้า แม่น <laughs> ถ้าช่วงใดเฮาดวงดีออกของเฮาออกถูกช่วงราคา ก็สิได้ จับเงินแสนพุ่นละเนาะ ชาวสวนนี่
ก็ได้อยู่ครับ
จ้ะ
แสน
ถ้าได้เงินแสน
หักทุนหักหยังออกแล้วคัน ถือราคาเนี่ยก็ ได้จับคือว่าล่ะครับ
ได้จับคือว่า ก็แล้วแต่จังหวะเนาะ
ครับ
แล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาส
แต่ว่าก็หลักๆก็ พออยู่ได้อยู่ครับคันว่าราคาบ่นี่เราลงทุนมันก็ แค่2ไร่นี่มันก็สิประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ แนวเราขายคือ งวดสองงวดเราก็ได้คืนนะครับ
หลังจากหั้นก็เป็นกำไร
เพราะว่า แม่น
จ้ะ ประมาณตีไปซะ20,000เนาะ2 ไร่นี่
แม่น อยู่ไร่ละหมื่น
เหลือจากหั้นไร่ละหมื่น
แม่น
การลงทุนรวมผ้ารวมหยังนี่แม่นบ่ลูกเทิงหลักเทิงตาข่ายนี่บ่
แม่นครับ เพราะว่าตะข่ายมันก็ อันละ90 บาทครับนี่ชุดนี้
โอ้
50 เมตรบ่
50 เมตร 90 บาท
40 50 เมตรนะครับ
เฮาใช้ซ้ำได้บ่สำหรับอันนี้
ก็ได้สองรุ่นสามรุ่นอยู่ครับคันแม่นเราเฮ็ดแต่บักแตงนะครับเพราะว่า
บ่
อายุมันบ่โดน แล้วก็มันจะบ่ทันผุนะครับ แต่คันเฮ็ดรุ่นสองได้แต่รุ่นสามนี่ก็บ่อยากให้เฮ็ดนะครับเพราะว่า มันหนักแล้วครับมันอาจจะขาดนี่ครับดางอาจจะขาดหรือว่า
โอ้สายมันสิขาดเนาะพ่อ
สายอันนี้อาจจะขาดนะครับ
ตัวยืดมันเทิงๆ
แม่นเพราะว่ามันขาดบัดนี้มัน คือขาดดึงลงมันหนักนะครับมันก็จะขาดเลี่ยงๆไปเลยบัด ว่าคันมันเขาทับกันบัดนี้มันบ่มีอากาศนะครับมันก็จะห่วงมันก็จะบ่ได้
จ้ะ
ผลผลิตในส่วนนั้นนะครับ
โอ้ ฉะนั้นแล้วเราก็สองรอบก็พอเนาะ
แม่น
รอบที่สามก็เปลี่ยนใหม่เลยพี่น้อง
คันให้ดีก็สองรอบนะครับ
สองรอบพอ
ว่าคันมันขาดมามันก็ บ่คุ้มนะครับ
เออ มันสิปลูกซ้ำหม้องเก่าได้บ่ลูกนี่สมมุติเราเอารุ่นนี้ออก
ได้อยู่ครับ แต่คันจะปลูกนั่นผู้ลางคนเพิ่นก็เฮ็ดแบบปลูกบักแตงแล้วรอบนี้นะครับ
จ้ะ
แล้วก็ตัดเหง้ามันนะครับตัดเหง้าออกปึ๊บเราจิ้มเหมือนพรวนดินใหม่นะครับ
โอ
ปลูกบักถั่ว้ ก็ได้
แต่ว่าต้องสลับพืชเนาะแม่นบ่
แม่นครับเพอคันสิลงบักแตงอีกปึ๊บคือโรคของมันนะครับโรคมันยังมีอยู่ในนี้นะครับ
เอา จ้ะ
เพราะว่าบักถั่วมันจะแข็งแรงกว่านะครับ
โอ้
คันนี้คันลงบักถั่วซ้ำเลยก็ได้นะครับ
จ้ะ ก็คือถ้าเราขี้คร้านรื้อผ้าแม่นบ่
แม่น
เราก็ลงเป็นบักถั่ว ต่อเลยก็ได้ โอ้ดีหลายพี่น้อง
ตัดเหง้า ออกแล้วก็ กลบเฮ็ดแบบเก่านะครับยามปลูกมันก็สำบายกว่ากัน
จ้ะ คือคลุมผ้านี่สิคลุมทุกยามเลยบ่หรือเฉพาะหน้าฝน
ก็คันให้ดีคุมทุกยามได้ก็ดีครับเพราะว่าหุ่นนะครับ
โอ้หญ้าเนาะ
เพราะว่าหญ้าแม่น เพราะว่าคันยามแล้งเราก็ได้รดน้ำคือเก่านะครับแถวเหง้าแถวรากเขาว่าซั้น
จ้ะ
หญ้ามันก็จะขึ้นคือจั่งซี้มันก็ หญ้ามันก็บ่มีนะครับเขาก็บ่ได้ไปแย่งปุ๋ยว่านะครับมันก็จะได้กินเต็มที่
บาดนี้การให้ปุ๋ยเฮาเด้ลูกเฮาให้จั่งใด
เป็น ปล่อยมานำสายครับ
ปล่อยมันนำสายสิเฮ็ดเป็นระบบไว้เลยแม่นบ่
แม่น แม่น
วางระบบไว้เลยเนาะเห็นย่างเข้ามาพี่น้องเห็นเพิ่น เป็นโอ่งตั้งอยู่นั่นแม่นบ่
แม่นครับ
ก็สิเอาปุ๋ยใส่หั่นก็สิดูดมา
ปล่อยทางสายดูดมาครับ
แบบนั้นมันก็สิได้กินเต็มที่เนาะ
แม่นเพราะคันเฮาหยอดมันอาจจะเม็ดนี้ละลาย
แล้วก็
เม็ดนี้บ่ละลาย หรือว่ามันบ่ถืกน้ำมันก็บ่ละลายนะครับ คือเฮาปล่อยมาปุ๊บ เฮาละลายมาแล้ว คือปล่อยใส่ไอ้ฮากเขานะครับ เขาก็กินเลย
เฮาให้จักมื้อให้เทื่อหนึ่งลูกสำหรับปุ๋ยนี่
ก็ 2-3 มื้อก็ได้ครับ
โอ้ หน่วยจั่งสิสมบูรณ์ดีเนาะ
แม่น มันก็จั่งสิเขียวตลอดว่า
โอ้ ก็จั่งสิเขียว จั่งสิหน่วย จั่งสิสมบูรณ์คือว่าล่ะ
แม่น
จั่งสิเต็มดีอ้วนดีพี่น้อง กะคลิปนี้ก็พาพี่น้องเฮามาเบิ่งสวนแตงงามๆจ้ะ พื้นที่ 2 ไร่ ก็ขอให้ได้ราคาดีๆต่อไปเนาะน้องโต่งเนาะ
ครับ
ขอบคุณน้องโต่งหลายๆจ้า คลิปนี้
ครับ
จ้า ตาสะออนนำเพิ่นพี่น้อง ดกดีแฮงพันธุ์นี่ ไผอยากปลูกกะแนะนำเด้อจ้ะเด้อ หลงเลยล่ะ ซื้อพันธุ์ก็ได้ <laughs> ถามอีกเทื่อนึงก่อน พันธุ์ใดก็ลูก
ซูเปอร์โนวา
ซูเปอร์โนวาเด้อพี่น้อง ซูเปอร์โนวา แนะนำเลยจ้ะ พันธุ์นี้ กระป๋องละ 650 บาท 2 ไร่ได้สองกระป๋องครึ่ง บ่แม่นโฆษณาให้เพิ่นเด้อจ้ะ อยากให้พี่น้องเฮาได้ผลผลิตหลายๆนะ เห็นของน้องเพิ่นดกดี ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็สิลืมไว้ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเฮาที่ติดตามรับชมจ้า สวัสดีจ้ะ